สวัสดีค่ะมินนี่ Channel นะคะวันนี้นะจะมาทำกับข้าวให้เพื่อนๆกินนะคะ <laughs> เรากับกระดาษด้วยก่อนนะคะ
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คืออะไรครับ
ไข่ดาว
ไข่ดาวต่อไป ต่อไปคืออะไร อันนี้คืออะไรครับ
มีด
มีด ถูกต้อง โอ้ ต่อไปคืออะไร
ถ้วย
ต่อยกขึ้นให้ดูด้วย นี่คือถ้วยนะครับ ถ้วยนะ ต่อไป อันนี้คืออะไรครับ
จาน
จาน อันนี้คืออะไรครับ
ช้อน ออกมาเป็นชิ้นเลย
ช้อน เป็นชิ้นเลย
เป็นชิ้น
ยกขึ้น
แซนด์วิช
ยกขึ้นสูง ช้อนครับ ช้อน <coughs> อันนี้คืออะไร
ต้ม
ส้อม
สกปรก
ต่อไปคืออะไร
หม้อ
อันนี้คืออะไร
หม้อ
หม้อ ต่อไปคืออะไรครับ
อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรครับ ยกขึ้นมาหน่อย
ริ้ว
ใช่ ต่อไปครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรครับ อัน
อะไรก็ไม่รู้
นี้คือถาดครับผม
หาด
ถาดใช่ อันนี้คืออะไร อันนี้คือเขียงนะ เขียง
เขียง
เขียง อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไม้เป็นผัด
เฮ้ย มันไม่ใช่ไม้บรรทัดนะ มันคือทัพพ
ขีอที
<laughs> ต่อไปแล้วต่อไปเลย ต่อไป
มาม่า
ฮะ
มาม่า
มาม่า มันไม่ใช่ นี่คือกระทะ กระทะ <laughs> เออ
ขอเธอ ไม่ใช่คำคิน
อ้าว ข้ามมาแล้วอ่ะ อันนี้คืออะไร
ฝา
ฝาหม้อ
หม้อ
ถูกต้อง ต่อไปคืออะไร คืออะไรนะ
ที่ทำกับข้าว
อันนี้คือเตาครับ
เตาไฟ
เตา ใช่ครับ เตาแก๊สครับ
เตาแก๊ส
ต่อไปคืออะไร อันนี้ก็คือถาดครับ
ถาด
ถูกต้อง
หมดแล้ว
อ่ะ หมดแล้ว เดี๋ยวเรามาแนะนำของที่อยู่ตรงหน้าเราหน่อย มีอะไรบ้างครับ
มันมีกระทะ
กระทะครับ มีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไร
เตา
เตาแก๊ส ถูกต้อง
แก๊ส
อันนี้คืออะไร
น้ำ อันนี้คือหม้อ
หมา
อันนี้
อันนี้คืออะไร
คือถาด
นี่ก็ถาดครับ
อันนี้
อันนี้คือตะหลิวครับ
ตะหลิว
ใช่
มีด
มีดถูกต้อง
ส้อม
ส้อม
อันนี้อะไรอะเตา
เตาครับ
มีอะไรเขียวๆอ่ะ
เขียวๆอยู่ไหนครับ อุ้ยอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรครับ
เตาเล็ก
เตาเล็ก
มันเล็ก มันเล็กตัวนี้
ใช่ ต่อไปคืออะไร อะไรครับ
มันคืออะไรไม่รู้
กระทะหรือเปล่า
กระทะ
ครับ
กระทะสองหม้อ
ใช่กระทะเล็กหรือเปล่าต่อไปคืออะไรอันนี้คือถ้วยครับ
ถ้วย
ต่อไป
จาน
จาน
โอ้มีน้ำในนี้
อันนี้คืออะไรครับ
เทออกเทออก
อันนี้คืออะไรครับ
คืออะไรไม่รู้อ่ะ
น่าจะเป็นกระทะหรือเปล่า กระทะนะ
น่าจะเป็นกระทะ
กระทะโอเค
กดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดไลค์ให้น้องมินนี่ด้วยค่ะ จบการแนะนำให้เท่านี้นะคะ กดไลค์ให้มินนี่ด้วย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ